สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางปิยนุชอุ่นใจ ครู กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อการบริหารจัดการข้อมูลนักศึกษาของสำนักงานกศน.รุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ กรุงเทพมหานคร งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปิยนุชอุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล เข้าอบรมโครงการอบรมครูกศน.เพื่อเป็นวิทยากรแกนนำ นักจัดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุภายใต้โครงการ จัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการ สอง เมษายน มหกรรมการอ่านสืบสานคุณค่า สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิเชียรสมวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตร กิจกรรมการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแสดงนิทรรศการ นวัตกรรมสื่อส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงส้มตำและเพลงเลือกตามความถนัด กิจกรรมการประกวดส้มตำลีลา และลาบรสเด็ดประจำอำเภอ สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ สี่สิบสอง ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวเพลินจิตอินขาว นำนักศึกษาในระดับประถมศึกษา เข้ารับเกียรติบัตรการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชนที่ได้รับคะแนนสูงสุด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว นำหนังสือเคลื่อนที่ไว้บริการประชาชนในกิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จุดตรวจจุดบริการ จุดตรวจศูนย์อปพล เทศบาลตำบลป่าติ้ว งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นๆตามภารกิจ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอป่าติ้ว ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามตัวชี้วัดแบบประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการในแต่ละตำแหน่งดังนี้ ครูอาสาสมัครกศน.ครูกศน.ตำบล และนักจัดการงานทั่วไป โดยมีคณะกรรมการดังนี้ หนึ่ง นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ประธานกรรมการ สอง นางมาลีพิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทรายมูล รองประธานกรรมการ สาม นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว กรรมการ สี่ นางสาวจิรภาสุทธิมาศ ครู กรรมการ ห้า นายนฤเบศ ลือเรื่อง ครู กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร ร่วมให้กำลังใจในการประเมินครั้งนี้ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวเพลินจิต ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวธิดารัตน์นินทสิงห์ นางสาวรัตชาสินทุธนาชัย และครูกศน.ตำบล และนางวิรพร อุดอามาตย์ ครูอาสาสมัคร ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด สาขาอำเภอป่าติ้วรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดศรีพัฒนาราม หมู่ที่สอง ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวสุจิตาแสนเสน่ห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอป่าติ้วชั้นสอง จังหวัดยโสธร วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำสัปดาห์เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านบูรณาการงานกศน.เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย และร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัว ไหว้พระขอพรผู้ใหญ่ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำสัปดาห์และมอบหมายงานแต่ละฝ่ายพร้อมจัดกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ณ กศน.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวเพลินจิตอินขาว ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทาง การขับเคลื่อนการดำเนินงานข้อตกลง ความร่วมมือบทบาทในการเกื้อกูลระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางปิยนุชอุ่นใจ และนายนฤเบศลือเรื่อง ครู เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีนางสุวารีบุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเปิดณห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอป่าติ้ว ขอแสดงความยินดีกับผอ.กิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว เนื่องในโอกาสบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเลย ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยรอยพ่อ กศน.ยโสธร วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุวารีบุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนางมาลีพิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทรายมูล นางสวิยะพันฤทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดชุม และคณะบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมแสดงความยินดีกับนายกิติชัยบุษราคำ เนื่องในโอกาสบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเลย ณ สำนักงานกศน.จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปิยนุชอุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้ว ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านงานพื้นฐานงานศึกษาต่อเนื่องและงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีนายกิติชัยบุษราคำ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเลย และนางโนรีบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองหิน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร กศน.อำเภอหนองหินให้การต้อนรับ ณ กศน.อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปิยนุชอุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลศรีฐาน ตำบลกระจาย ตำบลเสียงเพ็ง และตำบลโคกนาโก ประชุมกรรมการสสปชต.โดยดำเนินการชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม การรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ณ กศน.ตำบลศรีฐาน กศน.ตำบลกระจาย กศน.ตำบลเสียงเพ็ง และกศน.ตำบลโคกนาโก วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปิยนุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวรัตชา สินธุธนาชัย และนางสาวสุจิต สุจิตตาแสนเสน่ห์ ครูกศน.ตำบล ประชุมคณะกรรมการสสปชต ตำบลโพไซ ดำเนินการชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมการรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายประเสริฐ จันทรส ประธานกรรมการสสปชต โพไซ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ณ กศน.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปิยนุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศ ลือเรื่อง ครูเข้าร่วมประชุมผู้บริหาร ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและติดตามการปฏิบัติงาน ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอป่าติ้ว กศน.อำเภอป่าติ้วขอขอบคุณค่ะ